สวัสดีพี่น้องและเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ในคลิปที่แล้วเราได้ศึกษากันในบทที่ 4 ในคลิปนี้เราจะมาต่อกันในบทที่ 5 พี่น้องได้รับพระพรอย่างไรบ้าง สามารถคุยกับเราในคอมเมนต์ได้ หรือมีคำถามอะไรที่อยากจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระเจ้า ให้เราคุยกันในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนบทที่ 5 ให้เราอธิษฐานขอพระพรจากพระเจ้าร่วมกันก่อนนะครับข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงรักเราทุกคน ขอพระองค์อวยพรให้เราเองได้รับสติปัญญาจากพระองค์ ให้เรารักพระวจนะและถ้อยคำของพระองค์ ให้เราอยู่ในความจริงของพระองค์ พระบิดาเจ้าขอชำระเราด้วยพระโลหิตของพระเยซูจากความผิดความบาปทั้งสิ้น ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกเราเป็นลูกของพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ ขอเชื่อและวางใจในถ้อยคำของพระองค์ทุกคำทุกข้อทุกตอน อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน บทเรียนบทที่ 5 วันนี้นะครับ ในหัวข้อชีวิตใหม่ นิสัยใหม่ของท่าน เมื่อเราเป็นเด็กเราก็คิดและทำอย่างเด็กๆ เราอาจจะชอบเล่นเกม ชอบค้นหาสิ่งใหม่ๆรอบข้าง ชอบกระโดด ชอบวิ่งเล่น แต่มักจะไม่ค่อยมีใครเข้มงวดกับเรามากนัก เพราะว่าทุกคนก็เห็นว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราก็ต้องเข้มงวดกับตนเองมากยิ่งขึ้น ญาติพี่น้องของเราก็เข้มงวดกับเราด้วย กาลเวลาที่ผ่านไปทำให้ความสนใจของเราเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เราเองก็เห็นพัฒนาการใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับตัวของเราเองนะครับ กิจกรรมของเราก็เปลี่ยนไป เราไม่ได้วิ่งเล่นเหมือนเด็กแล้วเมื่อเราโตขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีสำหรับชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราครับ เมื่อเราเติบโตขึ้นในพระเยซูคริสต์ ความสนใจของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เราก็จะตอบสนองกับสิ่งต่างๆได้มากยิ่งขึ้น หมายถึงว่าไม่ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เราก็รู้จักที่จะตอบสนองให้ถูกต้องได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในบทเรียนนี้จะช่วยให้ท่านค้นพบตัวเอง เมื่อเราเติบโตขึ้นในพระเยซูคริสต์เจ้า จะมีอะไรบ้างในชีวิตของเราที่ควรจะเปลี่ยนแปลง บทเรียนนี้ท่านจะได้ศึกษาในหัวข้อ ความสนใจใหม่ กิจกรรมใหม่ คำพยานใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ที่ชีวิตของเราจะมีขึ้นเมื่อเราโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณ โตขึ้นในการเดินกับพระเจ้านะครับ บทเรียนนี้จะช่วยท่านให้ ค้นพบกิจกรรมที่เกิดจากความสนใจใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน เข้าไปสัมพันธ์กับคนอื่นๆที่มีความสนใจเหมือนกับท่าน แบ่งปันความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้ากับเพื่อนและญาติมิตรของท่าน ตอบสนองต่อสิ่งที่จะนำท่าน ไปสู่จิตใจแห่งการให้นะครับ พระเจ้าให้เราฝึกฝนที่จะเป็นผู้ให้ นะ เมื่อเราโตขึ้นเราก็เปลี่ยนจากสถานะ ของการเป็นผู้รับเป็นผู้ให้นะครับ ความสนใจใหม่ จุดประสงค์ที่ 1 อธิบายถึงความสนใจใหม่ที่ท่านมี ท่านควรจะใช้เวลาของท่านทำอะไรบ้างครับ ในวันหนึ่งๆนอกจากทำงาน ทานอาหาร นอนหลับพักผ่อนแล้ว ท่านได้ใช้เวลาที่เหลือทำอะไรบ้างครับ ปกติคนทั่วไปมักใช้เวลาว่างของเขาในการทำงานอดิเรก ในการ ทำสิ่งอื่นๆที่เขาสนใจ เราคงไม่มีเวลาพอที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราจะทำเฉพาะสิ่งที่เราสนใจนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เรามักจะมีเวลาให้กับสิ่งที่ตนเองสนใจเสมอเมื่อเราว่างเราก็อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองสนใจหรือจิตใจของเราจดจ่อกับอยู่กับสิ่งไหนเราก็จะทำสิ่งนั้นดังนั้นถ้าจิตใจของท่านจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าท่านก็จะไม่สามารถแก้ตัวได้ว่าไม่มีเวลาไปโบสถ์ไม่มีเวลาอ่านพระคัมภีร์ไม่มีเวลาอธิษฐานแสดงว่าถ้าเราไม่มีเวลาไปโบสถ์ไม่มีเวลาอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์แสดงว่าจิตใจของเราจดจ่ออยู่กับสิ่งอื่นครับนี่คือความจริงนะฮะเมื่อความสนใจของท่านเปลี่ยนไป เมื่อท่านเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ท่านก็ไม่สนใจที่จะเล่นเกมแบบเด็กๆอีกเพราะท่านต้องใช้เวลาที่มีอยู่จำกัดนั้นกับกิจกรรมอื่นๆที่สำคัญกว่า เพื่อนๆของท่านอาจจะแปลกใจที่เห็น การใช้เวลาของท่านเปลี่ยนแปลงไป การเลิกใช้เวลาในสิ่งที่ไม่ดีที่ท่านเคยกระทำในอดีตนั้นจะส่งผลต่อการเติบโตและความเข้มแข็งในจิตวิญญาณของท่านเพื่อนๆของท่านอาจไม่เข้าใจกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง และสิ่งนี้นำไปสู่ความสุขที่แท้จริงพระเจ้าเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราใหม่ครับบางทีเราไม่เข้าใจว่าทำไมความต้องการในการทำสิ่งที่เลวร้ายมันถึงหายไป นะครับคำตอบง่ายๆคือพระเยซูเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราและพระองค์ทำให้เราเองหิวกระหายที่จะทำสิ่งที่ดี นะครับมันเป็นความดีของพระเจ้าที่อยู่ภายในเราที่สำแดงออกผ่านชีวิตของเราท่านอาจเคยคิดที่จะหันกลับไปใช้ชีวิตแบบเก่าแต่ความคิดอย่างนั้นเป็นความคิดที่ไม่ควรคิดยกตัวอย่างเช่นชายคนหนึ่งที่เคยเก็บเศษอาหารกินตามถังขยะภายหลังมีคนอุปการะดูแลเขาให้การเลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดีท่านคิดว่าเขาจะกลับไปใช้ชีวิตคุ้ยหาเศษขยะตามถังขยะอีกไหมครับผมคิดว่าเขาคงไม่กลับไปแล้วนะครับเป้าหมายที่แตกต่างฮะเมื่อเราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วความสนใจของท่านก็เปลี่ยนใหม่สิ่งนี้ก็นำท่านไปสู่กิจกรรมแบบใหม่ด้วยบุคลิกแบบใหม่ด้วยนะครับแม้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังทำเดิมๆอยู่เช่นทานอาหารนอนหลับพักผ่อนทำงานเป็นต้นนะครับแต่จุดศูนย์กลางของสิ่งใหม่ที่น่าสนใจในชีวิตของท่านได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเพราะว่าบัดนี้ ท่านรักพระเจ้าและปรารถนาที่จะอยู่ใกล้ชิดพระองค์ท่านยอมรับนับถือและเชื่อฟังคำสอนของพระองค์เหมือนกับคนที่รักพ่อและปรารถนาจะอยู่ใกล้พ่อและเชื่อฟังพ่อเราเป็นคริสเตียนเราจึงสนใจในเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าสนใจในสิ่งที่อยู่เบื้องบนมากกว่าสิ่งที่อยู่ในโลกนี้นะครับสนใจที่จะรับใช้พระองค์รับใช้พระเจ้าตามที่พระองค์มอบหมายให้เราทำตามที่เราเองเรารู้ว่าเราควรจะทำสิ่งใดหรือว่าเราอาจจะอาสาตัวช่วยเหลือคริสตจักรเราจะร่วมขยายอาณาจักรของพระเจ้าในโลกนี้เพื่อจะให้ทุกคนรู้จักพระเยซูคริสต์กิจกรรมใหม่ของท่านจุดประสงค์ที่2ค้นพบกิจกรรมกลุ่มคนที่มีความสนใจแบบเดียวกันกับท่านความสนใจในอาณาจักรของพระเจ้าจะช่วยให้ท่านเป็นสุขและเข้ามาร่วมส่วนในการรับใช้ร่วมภาระในครอบครัวของพระเจ้าทำให้ชีวิตของท่านมีความหมายครับบางทีเราอาจจะไม่เคยรู้ว่าชีวิตของเรามีความหมายเมื่อเรามารู้จักความรักของพระเจ้าเรารู้ว่าความรักของพระเจ้านั้นมีความหมายชีวิตของเราก็มีความหมาย ในสายตาของพระเจ้ากิจกรรมของเราเนี่ยจึงมีคุณค่าเป็นอย่างมากนะครับต่อไปครับการไปร่วมประชุมในคริสตจักรพระเจ้าต้องการให้ผู้เชื่อทุกคนเข้าเป็นสมาชิกในคริสตจักรแห่งใดแห่งหนึ่งคริสเตียนทุกคนจึงเข้าร่วมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพี่น้องคริสเตียนคนอื่นๆที่มีในบริเวณเดียวกันเพื่อจะนมัสการพระเจ้าหนุนใจซึ่งกันและกันและร่วมกันรับใช้พระองค์ในการร่วมนมัสการปกติก็จะจัดที่คริสตจักรบางครั้งก็จะจัดที่บ้าน ท่านอาจจะตั้งเวลาไว้สำหรับการร่วมนมัสการกับพี่น้องในคริสตจักรทั้งไปที่โบสถ์และก็ตามบ้านนะครับเพื่อท่านจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า ในการนมัสการท่านอาจจะไม่เห็นด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คริสตจักรทำอยู่ท่านอาจจะไม่ประทับใจมากนักกับอาคารโบสถ์ที่ดูธรรมดาธรรมดาหรือท่านอาจจะไม่ชอบบางคนที่เป็นสมาชิกของคริสตจักรแต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ข้ออ้างหรือข้อแก้ตัวที่ท่านจะไม่ไปร่วมนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะต้องการให้ท่านไปยังคริสตจักรของพระเจ้า ในพระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อที่25หนุนใจกับเราว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้นแต่จงพูดหนุนใจกันและกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าท่านทั้งหลายก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ววันนั้นคืออะไรครับวันแห่งการสิ้นยุควันแห่งการที่พระเยซูจะเสด็จกลับมารับเราทุกคนไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้านะครับต่อไปฮะการอ่านพระคัมภีร์ครับดังที่เคยกล่าวมาแล้วการอ่านพระคัมภีร์ทุกๆวันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราควรจะชักชวนคนในครอบครัวรวมตัวกันอ่านพระคัมภีร์ด้วยนะครับเพื่อที่ครอบครัวของท่านจะเป็นครอบครัวแห่งความเชื่อเป็นครอบครัวที่ได้รับพระพรเมื่อครอบครัวมีปัญหาอะไรท่านและครอบครัวก็สามารถที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันได้ครอบครัวของเราก็คือครอบครัวของพระเจ้าเราจะอธิษฐานที่ไหนและเมื่อไหร่การอธิษฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตประจำวันของคริสเตียนท่านควรจะอธิษฐานทุกๆวันครับ เขาเป็นวิถีที่ท่านจะสื่อสารกับพระเจ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อไปนี้คือทิศทางในการใช้เวลาอธิษฐานของท่านในแต่ละวันครับตื่นเช้าขึ้นมาครับท่านควรจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานเริ่มต้นวันใหม่อย่างดียอดเยี่ยมกับพระเจ้าเพื่อให้พระเจ้าทรงนำตลอดทั้งวันขอพระเจ้าประทานจิตวิญญาณที่เข้มแข็งและมีชัยชนะต่อทุกอย่างที่จะเข้ามาถึงชีวิตของเราได้ นะครับก่อนรับประทานอาหารควรจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าชำระอาหารให้สะอาดพี่น้องก็ทราบนะครับว่าอาหารในยุคนี้เนี่ยปนเปื้อนหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนะครับและบางทีเรากินอาหารมีอาหารที่เขา เราไปซื้อมานะมีอาหารที่เขา ไหว้รูปเคารพบ้างเล่นไสยศาสตร์บ้างสิ่งเหล่านี้ขอพระเจ้าชำระด้วยพระโลหิตของพระองค์ก่อนที่เราจะรับประทานเสมอนะครับทุกเช้าและเย็น ท่านควรจะอธิษฐานนมัสการพระเจ้าร่วมกับครอบครัวของท่าน นะครับเป็นสิ่งที่ดีมากในการนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ท่านควรจะสงบและรอคอยฟังเสียงของพระเจ้าที่จะตรัสกับท่านในที่ประชุมด้วย นะครับในขณะที่ทำงานอยู่ ในชุมชนหรือที่ทำงานให้จิตใจของเราระลึกถึงพระเจ้า ตลอดเวลา อธิษฐานในจิตใจขอให้พระองค์ทรงนำและขอบพระคุณพระองค์ในทุกกรณีนะครับ ก่อนนอนท่านควรจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับความช่วยเหลือของพระองค์ตลอดทั้งวันด้วย สารภาพบาปทุกอย่างที่ได้ทำพร้อมกับการขอการคุ้มครองจากพระเจ้าในขณะที่เรานอนหลับพักผ่อนนะครับ การอธิษฐานสารภาพบาปก่อนนอนก็ได้ หรือว่าบางทีเรารู้สึกว่าเราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเรามีท่าทีที่ ไม่ถูกต้องในใจขอพระเจ้าชำระเราเดี๋ยวนั้นเลยก็ได้นะครับ ให้เราอย่าปล่อยให้บาปมันดองเค็ม อยู่ในชีวิตเรานานเกินไปนะฮะเพราะว่ามันจะส่งกลิ่นเหม็นไปถึงพระเจ้าเราต้องขอพระเจ้าชำระ จากชีวิตของเราทันที ด้วยคำอธิษฐานที่มีต่อพระเจ้าจะอธิษฐานอย่างไรครับท่านอาจจะเคยคิดว่าฉันไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอย่างไร ที่แท้จริงการอธิษฐานเป็นเรื่องง่ายมากท่านสามารถอธิษฐานต่อพระเจ้าเหมือนเวลาที่ท่านพูดคุยกับเพื่อนสนิทไม่ต้องกลัวว่าจะพูดผิดเพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าจะคอยสอนท่านอยู่เสมอขั้นแรกท่านนึกถึงสิ่งสารพัดต่างๆที่พระเจ้าทำเพื่อท่านแล้วขอบคุณพระองค์ก่อนฮะขอบคุณก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ ท่านต้องการขอสิ่งใดจากพระเจ้าให้ขอแล้วก็ขอเผื่อตัวเองแล้วก็ขอเผื่อญาติมิตรของท่านก็ได้นะครับขั้นต่อไปขอให้ท่านขอจากพระเจ้าทรงนำญาติของท่านคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้ามาหาพระองค์ต่อไปครับ เราควรจะอธิษฐานเผื่อผู้นำคริสตจักรพี่น้องคริสเตียนทุกๆคนและอธิษฐานเผื่อคริสเตียนใหม่ทุกๆคนอย่าลืมอธิษฐานเผื่อประเทศและบ้านเมืองของเราด้วยอธิษฐานเผื่อ การบริหารงานในบ้านเมืองของทุกๆคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเพื่อให้พระเจ้าอวยพรประเทศของเราด้วย พระเยซูได้เคยสอนสาวกไว้ให้อธิษฐานตามนี้ครับ ในมัทธิวบทที่6ข้อ9ถึง13ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพงทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมนนี่คือคำอธิษฐานที่พระเยซูสอนผู้เชื่อสอนสาวกในยุคนั้นและพระเจ้าก็ปรารถนาจะให้พี่น้องครับอธิษฐานคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ส่วนตัวอธิษฐานจำให้ได้ทุกข้อทุกตอนนะครับซึ่ง สำคัญมากๆทุกข้อทุกตอนคำพยานใหม่ครับ จุดประสงค์ที่3แนะนำเกี่ยวข้องและบอกเล่าถึงประสบการณ์ในการที่เราเชื่อพระเจ้าให้คนอื่นได้ฟังนะครับการเป็นพยานหมายถึงการที่บอกให้คนอื่นรู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยมนุษย์ให้พ้นบาป ท่านสามารถเป็นพยานที่บ้าน ที่ถนนที่โบสถ์หรือทางจดหมายก็ได้ท่านจะต้องพูดเรื่องพระเจ้าให้คนอื่นฟังเพื่อนำเขามาเชื่อในพระเจ้าเหมือนที่ท่านได้ฟังจากคนอื่นก่อนที่ท่านได้เชื่อมาด้วยวิธีการเป็นพยานนี้ท่านสามารถนำญาติมิตรมาสู่ความรอดในพระเยซูคริสต์เจ้าได้นะครับ พระคัมภีร์ได้สอนเราว่าเราจำเป็นต้องประกาศให้ทุกคนรู้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของทุกคน นะครับพระเยซูทรงตรัสว่าพวกท่านจะเป็นพยานฝ่ายเราหากท่านไม่กล้าที่จะเป็นพยานฝ่ายพระเยซูคริสต์หรือเพื่อพระเยซูคริสต์นั้นขอให้เราอธิษฐานขอความกล้าจากพระเจ้าเพราะมีคริสเตียนจำนวนมากที่ไม่เคยกล้าแต่ในที่สุดเมื่อได้ลองประกาศลองคุยเรื่องของพระเจ้าให้เพื่อนฟังกลายเป็นว่าเพื่อนๆได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตมากมายและได้รับพระพรจากพระเจ้าและกลับมาเป็นลูกของพระเจ้าเยอะแยะมากมายทั่วโลกนะครับดังนั้นทุกคนที่รับเราต่อหน้ามนุษย์เราจะรับผู้นั้นต่อพระพักตร์พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ด้วยนะครับพระเยซูตรัสไว้ว่าถ้าเราต้อนรับพระองค์พระองค์จะต้อนรับเรายอมรับเราต่อหน้าพระบิดาด้วย ในมาระโกบทที่8ข้อ38บอกเราว่าด้วยว่าถ้าผู้ใดมีความอายต่อเราถ้อยคำของเราในชั่วชีวิตนี้ซึ่งประกอบด้วยความชั่วคิดคดทรยศบุตรมนุษย์ก็จะมีความอายเพราะผู้นั้น ในเวลาเมื่อบุตรมนุษย์เสด็จมาด้วยพระสิริของพระบิดาและด้วยเหล่าทูตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์นั้น เราจะไม่อายในพระเยซูเราจะไม่อายในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูเราจะไม่อายว่าเราเป็นคริสเตียน เป็นลูกของพระเจ้านะครับให้เราชื่นชมยินดีและภูมิใจในสิ่งที่พระเจ้าให้เราเป็นต่อไปครับการร้องเพลงนมัสการท่านจะร้องเพลงนมัสการที่บ้านหรือที่โบสถ์ก็ได้ ทำให้ท่านมีกำลังใจทำให้ท่านได้ร่วมนมัสการรับพระพรกับพี่น้องในคริสตจักรนะครับท่านจะร้องเพลงนมัสการอย่าหวงเสียงว่าท่านจะร้องเพราะหรือเปล่าพระเจ้าสนใจความจริงใจของเราทุกคนในการร้องเพลงนมัสการนะครับในพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อ16บอกว่าจงร้องเพลงสดุดีเพลงนมัสการ และเพลงสรรเสริญด้วยใจโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าความสัมพันธ์ใหม่นะครับจุดประสงค์ที่4อธิบายถึงวิธีที่ท่านจะดำเนินชีวิตในความสัมพันธ์กับพระเจ้า การเทศนาครับการเทศนาเป็นหน้าที่ที่สำคัญของคริสตจักรและผู้นำของคริสตจักรที่จะทำสิ่งนี้ตามการทรงนำของพระเจ้าผู้นำเหล่านี้เป็นผู้เทศนาสั่งสอนสมาชิกทุกคนในคริสตจักรให้เติบโตในทางของพระเจ้านะครับเราต้องเชื่อฟังผู้นำคริสตจักรเพราะว่าพระเจ้าทรงตั้งผู้นำคริสตจักรเอาไว้ถ้าเราเชื่อฟังผู้นำคริสตจักรที่พระเจ้าตั้งไว้เท่ากับการที่เราเชื่อในพระเจ้าและก็ให้เกียรติผู้ที่พระเจ้าเจิมตั้งไว้นะครับ ซึ่งในแต่ละคริสตจักรนี่อาจจะมีชื่อเรียกผู้นำหรือตำแหน่งอะไรแตกต่างกันเช่นศิษยาภิบาลผู้ปกครองหรือผู้ประกาศหรือผู้รับใช้หรือผู้เผยพระวจนะหรืออัครทูตนะครับหรืออาจารย์ตามของประทานที่พระเจ้าเรียกให้เราเป็นนะครับมีหลายคนที่ร่วมรับใช้พระเจ้ากับคริสตจักรเราก็เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าที่คนเหล่านั้นได้พูดเอาไว้นะครับการถวายเป็นภาระส่วนหนึ่งของครอบครัวของพระเจ้า พระเจ้าจึงให้ทุกคน มีส่วนรับผิดชอบที่โดยปกติคริสเตียนจะถวายสิ่งนี้ครับเรียกว่า10ลด10ลดหมายถึงการถวาย10ลดหมายถึงว่าเราถวายต่อพระเจ้า 10% จาก100นั่นเองนะครับ หมายถึง 10% จากกำไรทั้งหมดที่เราได้เพื่อคริสตจักรจะมีรายได้ สำหรับใช้จ่ายในการรับใช้พระเจ้านะครับการใช้จ่ายในสถานนมัสการการเลี้ยงดูผู้รับใช้เต็มเวลาในคริสตจักรเป็นงานที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าคริสตจักรของพระเจ้าจะแพร่ขยายไปทุกที่อาณาจักรของพระเจ้าจะไปได้ทุกที่มาจากการถวายของผู้เชื่อที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าพี่น้องครับผมอยากให้แง่มุมนี้ไว้ครับเราจะหวง10ลดแล้วก็เก็บไว้เป็นของตัวเองไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า10ลดเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งพระพรที่พระเจ้าตั้งเอาไว้เพื่อพระองค์จะจงใจอวยพรชีวิตของเราเมื่อเราหว่านอย่างสัตย์ซื่อพระเจ้ารู้อยู่แล้วครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราทำให้ถูกต้องเพื่ออะไรครับเพื่อจะถูกใจพระเจ้าเมื่อพระเจ้าเห็นแล้วว่าเรามีหัวใจสัตย์ซื่ออย่างแท้จริงมีอะไรบ้างครับที่เรามีปัญหามีอะไรบ้างครับที่เรายังขาดอยู่พระเจ้าจะประทานสิ่งเหล่านั้นให้อย่างเต็มบริบูรณ์ตามคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ เอเมนไหมครับพี่น้อง อยากหนุนใจพี่น้องเช่นนี้ครับทำให้ดีที่สุดเมื่อเราถวายพระเจ้าการถวายเป็นการขอบพระคุณพระเจ้านะครับเป็นส่วนหนึ่งในการนมัสการพระเจ้าเมื่อเราถวายแด่พระเจ้านะครับเรากำลังนมัสการยกย่องพระองค์และเราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้อวยพระพร เราทุกคนในการทำงานเมื่อเราเองมีส่วนร่วมในการถวายให้กับคริสตจักรของพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรเรามากขึ้นนะครับอย่างน้อยครับมี3ด้านที่เราจะเติบโตขึ้นเมื่อเราตั้งใจในการให้คริสตจักรของพระเจ้า1ครับพระพรฝ่ายวิญญาณมาแน่นอน2ความอิ่มใจนะครับในการที่เราได้ช่วยคริสตจักรแล้วก็เห็นคริสตจักรดำเนินงานของพระเจ้าต่อไปพระเจ้าจะอวยพรเราให้เกิดความก้าวหน้าได้นะครับเพราะว่าเราหว่าน เราก็จะได้เก็บถ้าเราปลูกต้นไม้ ชนิดหนึ่ง เราก็จะได้เก็บผลจากต้นไม้ชนิดนั้นเมื่อเรา หว่านแล้วก็มันเติบโตขึ้นเกิดผลเราก็ได้รับถูกไหมครับ การที่เราเองถวายทรัพย์ของเราเงินทองของเราต่อพระเจ้าเพียงแค่ 10% จากกำไรของเราเนี่ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าอวยพรพี่น้องได้อีกเหลือเฟือในพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้ครับพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าจงนำทสางเต็มขนาดมาไว้ในคลังเพื่อว่าจะมีอาหารในนิเวศของเราและจงลองดูเราในเรื่องนี้ ดูทีหรือว่าเราจะเปิดหน้าต่างในท้องฟ้าสวรรค์ให้เจ้าเทพระพรล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่นะครับพระเจ้าบอกว่าถ้าเรามอบ10ลดแด่พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อพระเจ้าเปิดฟ้าสวรรค์พระเจ้าจะเทพระพรอย่างยิ่งใหญ่มาอย่างชีวิตของเราได้แน่นอนทุกคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจไม่ใช่ให้ด้วยนึกเสียดายไม่ได้ให้ด้วยการฝืนใจ ด้วยว่าพระเจ้าทรงรักผู้นั้นที่ให้ด้วยใจยินดีครับเราตั้งใจไว้เท่าไหร่เราถวายแด่พระเจ้าเอาเท่านั้นแหละไม่ต้องถวายพระเจ้าแล้วรู้สึกว่าตัวเองเดือดร้อนนะครับไม่ต้องทำอะไรให้มันเกินตัวของเรานะครับทำตามที่ใจของเรารับได้และเราทำอย่างดีที่สุดนะครับการมีส่วนร่วมในการรับใช้ในฐานะที่เราเองเป็นสมาชิกเราต้องมีส่วนร่วมในงานรับใช้ของคริสตจักรนะครับเช่นช่วยสอนเด็กอาสาตัวถ้าเรารักเด็กเราช่วยสอนเด็กนะถ้าเรา ร้องเพลงเป็นเราช่วยร้องเพลงก็ได้นะถ้าเราแจกใบปลิวได้เราก็ทำนะครับเราช่วยทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆในคริสตจักรนะครับขอให้ ท่านปรึกษากับผู้นำของคริสตจักรแล้วก็เสนอตัวเองที่จะช่วยงานของคริสตจักรด้วยการมีส่วนร่วมในกลุ่มย่อยครับคริสตจักรอาจจะมีกลุ่ม สมาชิกที่มีลักษณะคล้ายกันเช่นกลุ่มสตรีกลุ่มบุรุษกลุ่มอนุชนวัยรุ่น ท่านสามารถเข้าร่วมได้ตามความคล้ายของท่านนะครับเพื่อท่านจะได้รับพระพรร่วมกันรับคำหนุนใจรับการเสริมสร้างนะครับบางคริสตจักรก็จะอาจจะมีกลุ่มประชุมตามบ้านระหว่างสัปดาห์ท่านก็เลือกนะครับกลุ่มที่ใกล้บ้านกิจกรรมมากไปหรือเปล่าอย่าห่วงครับ อย่าห่วงว่าจะไม่มีเวลาเข้าร่วมคริสตจักรมากพออย่ารู้สึกเครียดกับกิจกรรมเหล่านี้และพระเจ้าทรงเข้าใจเราทุกคนว่าเราสามารถเข้าร่วมได้หรือไม่และพระองค์ก็ต้องการให้เราทำอย่างสุดกำลังและก็ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะครับทำให้ดีที่สุดกิจกรรมทุกอย่างในคริสตจักรจัดขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เราเองได้เข้าร่วมและนำความสุขนำความชื่นชมยินดีมาอย่างชีวิตของเรานะครับ และท่านจะได้รับบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้าอย่างแน่นอนในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ต่อไปครับแบบทดสอบตนเองท้ายบทนะครับผมจะอ่านโจทย์และตัวเลือกหลังจากนั้นพี่น้องก็ตอบให้ถูกต้องนะครับและผมจะเฉลยในเวลาถัดมานะครับข้อ1ครับในเวลาว่างท่านใช้เวลาทำอะไรบ้าง กอไก่ สิ่งที่ท่านสนใจ ขอไข่อยู่เฉยๆไม่ทำอะไร ขอควายเที่ยวเตร่เฮฮา คำตอบที่ถูกต้องก็คือเราทำสิ่งที่เราสนใจนั่นเองข้อ2เมื่อท่านเชื่อในพระเจ้าแล้วท่านใช้เวลาว่างอย่างไรครับ กอไก่ ยังใช้เหมือนเดิมขอไข่เปลี่ยนไปขอควายทำสิ่งที่เลวร้ายกว่าเดิม คำตอบที่ถูกต้องนะฮะ เราใช้เวลาเปลี่ยนไปครับขอไข่ข้อ3ครับสิ่งที่ผู้เชื่อสนใจมากที่สุดคืออะไรครับกอไก่การแสวงหาความร่ำรวยขอไข่การแสวงหาเกียรติและชื่อเสียงกิตติยศขอควายการแสวงหาความใกล้ชิดในพระเจ้า คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายนะครับเราแสวงหาความใกล้ชิดกับพระเจ้า ข้อที่4ครับพระเจ้ามอบงานอะไรให้กับผู้เชื่อของพระองค์ครับกอไก่ประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์ ขอไข่เรี่ยไรเงินช่วยคริสตจักรขอควายไม่ได้มอบงานอะไรให้เลย คำตอบที่ถูกต้องคือประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์นะครับนี่คืองานของเราข้อที่5ครับท่านควรจะรู้สึกอย่างไรในงานที่พระเจ้ามอบหมายให้ท่าน กอไก่เฉยๆขอไข่กลุ้มใจคอควายภูมิใจและยินดี คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายครับ เราควรจะภูมิใจและยินดีกับงานที่พระเจ้ามอบให้กับเรา ข้อที่6ครับวิธีใดที่จะช่วยท่านให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องคริสเตียนครับ กอไก่เป็นสมาชิกในคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งและผูกพันตัวนะครับขอไข่ไปร่วมเป็นสมาชิกกับคริสตจักรทุกแห่งที่ท่านรู้จัก ขอควายไม่ยุ่งเกี่ยวกับคริสเตียนคนใดเลย คำตอบที่ถูกต้องครับคือกอไก่เป็นสมาชิกในคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งหมายถึงว่าเราต้องผูกพันตัวว่าเราจะอยู่ที่นี่และก็อยู่ที่นี่ ร่วมรับใช้และร่วมนมัสการ ไปจนตลอดชีวิตของเราข้อที่7ฮะถ้าท่านเห็นพี่น้องในคริสตจักรไม่ยอมไปโบสถ์ท่านจะทำอย่างไรครับกอไก่ ไม่ให้ไปโบสถ์เหมือนเขาด้วย ขอไข่ไม่สนใจเขาอีกต่อไปขอควายหนุนใจให้เขามาโบสถ์ คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายครับเราต้องกลับไปหนุนใจให้เขามาอย่างคริสตจักรของพระเจ้าข้อ8ครับถ้าอยากให้ครอบครัวของท่านเป็นครอบครัวแห่งความเชื่อท่านต้องทำอะไรบ้างครับกอไก่ซื้อสินค้าเงินผ่อนมากๆขอไข่ชักชวนคนในครอบครัวมาร่วมอธิษฐานและอ่านพระคัมภีร์ คอควายให้ทุกคนเลิกงานทุกอย่างและมานมัสการพระเจ้าตลอดทั้งวัน คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ครับชักชวนคนในครอบครัวมาร่วมอธิษฐานและอ่านพระคัมภีร์ข้อ9ครับเวลาขับรถเราสามารถอธิษฐานได้ไหมครับกอไก่ไม่ได้เดี๋ยวรถจะชนกัน ขอไข่ได้เพราะเราสามารถอธิษฐานต่อพระเจ้าในใจโดยไม่หลับตาก็ได้ คอควายครับได้ แม้เราหลับตาขับรถทูตสวรรค์ก็จะคุ้มครองเราเอง คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือขอไข่ เราอธิษฐานได้นะครับตอนที่เราขับรถเราสามารถอธิษฐานในใจและก็ห้ามหลับตาเด็ดขาดนะครับ ข้อที่10ฮะ เราควรจะอธิษฐานในเวลาใดบ้างครับกอไก่ก่อนนอนก่อนอาหาร ขอไข่ตอนเช้าในเวลาเดินทางเวลาเฝ้าเดี่ยวคอควายทุกเวลา คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายครับ เราอธิษฐานต่อพระเจ้าทุกเวลานึกถึงความรักของพระเจ้าพูดคุยกับพระเจ้าในใจสื่อสารกับพระองค์ในใจนะครับนี่คือภาวะของการอธิษฐานทุกเวลาข้อ11ครับคำอธิษฐานแบบที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนสาวกขึ้นต้นด้วยคำไหนครับ กอไก่ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพงทั้งหลายขอไข่ข้าแต่พระเจ้าจอมโยธาคอควายขอบพระคุณพระเจ้า คำตอบคือกอไก่พี่น้องได้อ่านไปแล้วข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพงทั้งหลาย ข้อ12ครับเป็นพยานเพื่อพระเยซูคริสต์นั้นหมายถึงอะไรครับ กอไก่การให้การในศาล ขอไข่การพูดเรื่องของพระเจ้าให้คนอื่นฟังขอควายการเทศนาของนักเทศดัง คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ครับพูดเรื่องของพระเจ้าให้คนอื่นฟัง ข้อ13สิ่งที่ท่านต้องคำนึงถึงมากที่สุดในการร้องเพลงนมัสการพระเจ้าคืออะไรครับกอไก่ต้องมีเสียงดีและร้องไพเราะ ขอไข่จะต้องร้องอยู่ในโบสถ์เท่านั้น ขอควายจะต้องร้องจากจิตใจที่สรรเสริญพระเจ้า คำตอบที่ถูกต้องก็คือคอควายครับร้องจากจิตใจที่สรรเสริญพระเจ้าไม่ต้องกังวลว่าพี่น้องจะร้องเพลงเก่งหรือเปล่านะครับพระเจ้าทรงดูหัวใจของเรา ข้อ14ครับการถวาย10ลดหมายถึงอะไรครับกอไก่คือการถวายเงินส่วนหนึ่งของรายได้ ขอไข่คือการถวาย1ใน10ของรายได้ ขอควายคือการถวาย10บาทแด่พระเจ้า คำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่ครับถวาย1ใน10ของรายได้ของเราต่อพระเจ้าเป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องสำหรับบทที่5ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วพี่น้องมีคำถามอะไรที่อยากจะถามเพิ่มเติมสามารถคุยกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับในคลิปต่อไปครับเราจะเข้าสู่บทเรียนบทที่6ด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ